สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ สตีเฟนวอร์น็อกปลุกเร้าให้ลิเวอร์พูลไปคว้าตัวควิชาควารัสเคลียมารอสแตนบายตำแหน่งของโมซาลาห์ สโมสรลิเวอร์พูลยังคงตอกอเป็นข่าวเชื่อโยงอยู่เป็นระยะระยะเกี่ยวกับการสรรหานักเตะรายใหม่ เข้าสู่ทีมเพื่อเกิดกรณีของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ย้ายออกจากลิเวอร์พูลไปในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้มีทีมจากลีกซาอุดีอาระเบียยื่นข้อเสนอที่เป็นสถิติโลกเข้ามาแต่ถูกทางลิเวอร์พูลตอบปฏิเสธกลับไปในทันทีแต่ถึงอย่างนั้นหลังจบฤดูกาลนี้โมซาลาห์จะเข้าสู่ช่วงสัญญาปีสุดท้ายซึ่งนั่นจะทำให้ลิเวอร์พูลกำลัง อังจะถูกบังคับให้ต้องขายกองหน้าที่ดีที่สุดออกจากทีมไปในราคาถูกเพราะดีกว่าที่จะต้องเสียไปแบบฟรีๆซึ่งเรื่องนี้เองทำให้ตอนนี้ลิเวอร์พูลจึงตกเป็นข่าวเชื่อมโยงเกี่ยวกับการหานักเตะใหม่เพื่อเข้ามาแทนที่ตำแหน่งของโมซาลาห์ไปแบบเลี่ยงไม่ได้โดยล่าสุดทางด้านของสตีเวนวอร์นอก็ได้ออกมาเสนอแนะนักเตะที่เหมาะสม ที่จะเข้ามาแทนที่ตำแหน่งของโมซาลาห์ผ่านรายการทางช่อง Talk Sport โดยกล่าวว่า สำหรับผมแล้ว ถ้าหากเกิดกรณีที่ลิเวอร์พูลไม่สามารถรั้งโมฮัมเหม็ดซาลาห์ให้อยู่กับทีมต่อไปในฤดูกาลหน้าได้แล้วล่ะก็ ผมก็อยากจะแนะนำให้ลิเวอร์พูลลองมองไปที่ควิชาควารัสเคเลียปีกทีมชาติจอร์เจียจากสโมสรเนโปลีเข้ามาแทนที่ในตำแหน่งปีกขวาของโมซาลาห์จะเป็นการดีที่สุด นั่นเพราะในตอนนี้นักเตะรายนี้ได้รับการพิสูจน์และยอมรับแล้วว่าเป็นหนึ่งในนักเตะตัวรุกที่ดีที่สุดในโลกในเวลานี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทันทีที่ผมได้ยินข่าวว่าโมซาลาห์กำลังจะถูกซื้อตัวจากทีมในลีกซาอุดีอาระเบียด้วยค่าตัวที่เป็นสถิติโลกเมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้นหนอ สมองของผมก็คิดออกได้ในทันทีว่าผู้เล่นที่เหมาะสม ที่จะเข้ามาเป็นปีกขวาให้กับลิเวอร์พูลนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากควิชาควารัสเคลียปีกที่ร้อนแรงที่สุดของยุโรป ในเวลานี้เขาเป็นนักเตะที่ตรงตามโปรไฟล์ของลิเวอร์พูลทุกอย่างกล่าวคือ เป็นนักเตะที่มีอายุน้อยมีความสามารถที่ยอดเยี่ยมสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งในแดนหน้าแม้ว่าตอนนี้เขาอาจจะถูกจับให้เล่นในตำแหน่งด้านซ้ายแต่ผมมองว่าตำแหน่งทางด้านขวานั้นเขาก็เล่นได้อย่างแน่นอนแต่ก็ต้องบอกตรงนี้เลยว่าบางทีอาจ จะเป็นเรื่องยากที่ลิเวอร์พูล จะประสบความสำเร็จในดินการย้ายทีมของนักเตะรายนี้เพราะใครต่อใครต่างก็รู้ดีว่าสโมสรนาโปลีนั้นเป็นทีมที่มักจะชอบโกงราคานักเตะและนักเตะของพวกเขาแต่ละคนนั้นก็ถูกตั้งค่าตัวขั้นต่ำที่หนึ่งร้อยล้านปอนด์ทั้งนั้นในแต่ละดินดังนั้นถ้าหากลิเวอร์พูลจะไปคว้าตัวควิชาควารัสเคลียมาร่วมทีมแล้วล่ะก็เชื่อได้ว่าพวกเขาก็คงจะถูกนาโปลีโกงค่าตัวในดินนี้ที่มากกว่าหนึ่งร้อยล้านปอนด์อย่างแน่นอน ดังนั้นเชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลที่ไม่ชอบทำการซื้อขายกับทีมลักษณะนี้ก็คงจะไม่กล้าที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับดินนี้ก็มีความเป็นไปได้แต่ถ้าหากสมมุติว่าลิเวอร์พูลสามารถคว้าตัวควิชาควารัสเคลียเข้าสู่ทีมได้จะริงๆแล้ว หลักก็ผมมองว่าเกมรุกของลิเวอร์นั้นจะยังคงแข็งแกร่งอยู่เหมือนเดิมต่อให้ไม่มีโมซาลาห์อยู่ภายในทีมอีกต่อไปแล้วก็ตามที โดยนักข่าวดังยืนยันเปโดรเนโตออกมาพูดเองว่าสนใจที่อยากจะย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูล อัปเดตรายงานข่าวในดินการย้ายทีมของเปโดรเนโตนักเตะที่กำลังตกเป็นข่าวว่าลิเวอร์พูลกำลังเฝ้าตามจีบอายุเป็นระยะระยะและอยากได้ตัวมาร่วมทีมให้ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้และก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นกำลังได้รับข่าวดีเป็นอย่างมากเมื่อมีรายงานออกมาว่าเปโดรเนโตนั้นก็มีความสนใจที่อยากจะย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นเมื่อกระเตะแบบท่าขนาดนี้ก็มีความเป็นไปได้สูงพอสมควรเลยทีเดียวที่ดินนี้อาจจะเป็นเรื่องจริงโดยผู้ที่ออกมารายงานข่าวนี้เป็นคนแรกก็คือสตีฟเคได้ออกมาให้ข่าวว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นกำลังแสดงท่าทีที่สนใจและอยากได้ตัวเปโดรเนโตไปร่วมทีมเป็นอย่างมาก และในตอนนี้ทางลิเวอร์พูลนั้นก็กำลังให้ทีมงานของพวกเขานั้น ทำข้อมูลของนักเตะรายนี้ และนำมาสรุป ในที่ประชุมว่าจะย้ายเปโดรเนโตเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในทันทีหรือไม่โดยทางด้านของนินโจนสายข่าวที่มีความน่าเชื่อถือนั้น ก็ได้แบ่งปันข้อมูลอัปเดต ในดินการย้ายทีมของเปโดรเนโตว่านักเตะรายนี้กำลังจะย้ายออกจากสโมสรวูฟ ในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้เลยและที่แน่ๆก็คือเปโดรเนโตนั้นได้พูดคุยกับเพื่อนสนิทของเขาว่าสนใจที่จะย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นถ้าหากลิเวอร์พูลจริงจังในดินนี้แล้ว และก็พวกเขาไม่น่าที่จะพลาดได้ตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมอย่างอ่อนแน่นอนและด้วยฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมของเขาในฤดูกาลนี้โดยเฉพาะการยิงประตูใส่ลิเวอร์พูลทีมของเรา ก็ยิ่งทำให้เจอเก้นคล็อปนั้นอยากได้ตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมมากยิ่งขึ้นไปแล้วแน่นอนว่าในตอนนี้ทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลนั้น กำลังมองว่าเปโดรเนโตนั้นสามารถเข้ามาทดแทนตำแหน่งของโมซาลาห์ได้แบบสบายๆและลิเวอร์พูล ก็เลือกอกแล้วว่าถ้าหากโมซาลาห์ย้ายออกจากทีมไปแล้ว หลักก็เปโดรเนโตจะกลายเป็นนอผู้เล่นตัวหลักของทีมในทันทีเพราะความสามารถของเขานั้นมีเหลือล้นอยู่แล้ววะและที่สำคัญก็คือในตอนนี้เปโดรเนโตถูกยกย่องว่าเป็นนักเตะที่มีพรสวรรับเป็นอย่างมาก และมีทักษะการเอาตัวรอด ในสนามที่ยอดเยี่ยม และความเร็วของเขานั้นก็ถือได้ว่าเหมาะกับสไตล์การเล่นของลิเวอร์พูลเป็นอย่างดีและเมื่อในตันนี้ พ่อตัวของเปโดรเนโตออกมาพูดแบบท่าว่าชื่นชอบ ในตัวสโมสรลิเวอร์พูล ด้วยเช่นเดียวกันและเมื่อมีข่าวว่าลิเวอร์พูลนั้นกำลังอยากได้ตัวเปโดรเนโตไปร่วมทัพก็ยิ่งทำให้ลิเวอร์พูลมีโอกาสได้ตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมมากยิ่งขึ้นไปอีกแต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่แน่ว่าสโมสรวูฟจะขายนักเตะรายออกจากทีมให้กับลิเวอร์พูล หรือไม่หรือว่าลิเวอร์พูล จะถูกโกงราคาค่าตัวเพิ่มขึ้นจนไม่กล้าสู้ราคาแต่ที่แน่ๆก็คือดีลนี้ถือเป็นอีกดีลที่ลิเวอร์พูลมีลุ้นอยู่ในเวลานี้นะครับ ผู้อำนวยการซาอุดิโปรลีกประกาศชัดเจน พร้อมอ้าแขนรับโมซาลาห์ไปร่วมลีกทุกเมื่อพร้อมเชื่อว่าจะได้ตัวแน่ในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้าดูเหมือนว่าในตอนนี้สถานการณ์การย้ายทีมของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ซูเปอร์สตาร์หรือกองหน้าของลิเวอร์พูลนั้นยังคงมีความไม่แน่นอนหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางด้านของทีมจากซาอุดิโปรลีกนั้นได้แสดงอความชัดเจนเป็นอย่างมากว่าอยากได้ตัวศูนย์หน้าชาวอียิปต์รายนี้ไปร่วมทีมเป็นอย่างมากถึงขนาดยอมที่จะทุ่มค่าตัวที่เป็นสถิติโลกที่มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์แต่ข้อเสนอดังกล่าวนั้นก็ถูกทางลิเวอร์พูลตอบปฏิเสธกลับไปในทันทีแต่ถึงอย่างนั้นทีมของลีกซาอุนั้น ก็ยืนยันว่าจะกลับมาไล่ล่าตัวโมซาลาห์อีกครั้งในช่วงตลาดซื้อขายครั้งถัดไปโดยล่าสุดทางได้ของมิชาเอล เอเมนาโลผู้อำนวยการฟุตบอลของซาอุดิโปรลีกได้ออกมายืนยันด้วยถ้อยคำที่ชัดเจนผ่านทางที่สื่อในประเทศเยอรมนีโดยกล่าวว่า โมฮัมเหม็ดซาลาห์นั้น ถือเป็นเป้าหมายการย้ายทีมที่ชัดเจนว่าทีมจากลีกซาอุดีอาระเบียแห่งนี้จะต้องคว้าตัวโมซาลาห์มาร่วมทีมให้ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้าใช่ผมขอประกาศตรงนี้เลยว่าตัวของผมนั้น พร้อมอ้าแขนต้อนรับโมซาลาห์มาร่วมลีกแห่งนี้ได้ทุกเวลาและก็เป็นที่รู้กันดีว่าโมซาลาห์นั้นเป็นนักฟุตบอลชาวอาหรับที่โด่งดังที่สุดในโลก ดังนั้นลีกซาอุของเรานั้นก็ต้องการนักเตะประเภทนี้มาเค้าแช้งในลีกซาอุดีอาระเบียแห่งนี้ผมขอบอกทุกคนตรงนี้เลยว่ามีนักเตะระดับโลกหลายคนต่างก็อยากย้ายมาค้าแข้งในลีกแห่งนี้พวกเขาทุกคนล้วนเป็นนักเตะที่เก่งทั้งสิ้นและที่สำคัญก็คือค่าตอบแทนในลีกของเรานั้นสามารถสร้างความร่ำรวยทางเศรษฐกิจให้กับนักเตะจากยุโรปได้ทุกคนอย่างแน่นอนเราสนแค่ความสามารถเราไม่สนใจเรื่องอายุขอแค่เป็นนักเตะที่มีชื่อเสียงและต้องการย้ายมาค้าแข้งกับลีกของเราแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว และที่แน่ๆก็คือตอนนี้ผมกำลังชักชวนโมซาลาห์ให้ยอมย้ายมาค้าแข้งในลีกซาอุดีอาระเบียแห่งนี้ และถ้าโมซาลาห์ย้ายทีมจริงๆแล้ว หลักก็ลีกซาอุนะ นอจะต้องได้รับความนิยมเป็นอันดับต้นๆได้อย่างแน่นอนโดยตอนนี้โมซาลาห์กำลังเข้าสู่ช่วงสัญญาปีสุดท้ายกับลิเวอร์พูลหลังจบฤดูกาลนี้ ดังนั้นทางด้านของมิชาเอล เอเมนาโลมองว่าลีกซาอุของเขานั้น จะสามารถคว้าตัวโมซาลาห์เข้าสู่ทีมได้ในราคาที่ถูกมากยิ่งขึ้น โดยมีการประเมินค่าตัวของโมซาลาห์กันเอาไว้คร่าวแล้วว่าไม่น่าจะเกิน หนึ่งร้อย ล้านยูโรหรือ แปดสิบหก ล้านปอนด์ ซึ่งถือว่าเป็นราคาค่าตัวที่ลดลงมาอย่างเห็นได้ชัดหลังจากที่ก่อนหน้าที่ก่อนหน้านี้สโมสร อันอิติฮัดเคยทุ่มค่าตัวสถิติโลกจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์มาแล้วแต่ถูกตอบปฏิเสธกลับมา ดังนั้นจึงเชื่อเหลือเกินว่าหากหลังจากฤดูกาลนี้โมซาลาห์อาจจะต้องเลือกตัดสินใจให้ได้แล้วว่าจะย้ายไปค้าแข้งงอกับทีมไหนในลีกซาอุดีอาระเบียกันแน่ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ